สวัสดีครับวันนี้ผู้ชายเข้าครัวนะครับ ก็ไปรื้อในตู้เย็นนะครับก็มี ได้มะเขือมานะครับมะเขือ พริกแกง ข้าวโพดอ่อนนะครับ และมีกระชายนะครับ ผักก็จะไปเก็บเอาหน้าบ้านนะครับมีเนี่ยมีใบกะเพรานะครับมี พริกไทยนะฮะ ใบมะกรูด ไอ้ตรงนี้เก็บที่หน้าบ้านหมดเลยนะครับไม่ได้ไม่ได้ซื้อนะฮะ ก็วันนี้ ก็พอดีได้ปลาดอลลี่มา มันจะมาทำแกงป่าปลาดอลลี่นะฮะวันนี้นะครับ ครับหลังจากที่เราเตรียมวัตถุดิบนะฮะก็จะได้ประมาณนี้นะฮะผัก นะครับ มีเนื้อปลาเราจะหั่นชิ้นใหญ่นิดนึงนะครับแล้วก็มี พวกเครื่องเคียงนะครับ กระชายพริกขี้หนูแดงแล้วก็พริกไทยอ่อนพริกแกงใบกะเพราใบมะกรูดนะครับ ครับเดี๋ยวจะไปทำกันเลยนะครับ เราจะใส่น้ำมันไปนิดนึงนะครับ ไม่ต้องเยอะนะฮะมัน น้ำมันจะมันไปนะฮะใส่นิดเดียวนะครับ เวลาเราจะผัดพริกแกงนะฮะ คือใส่ใส่มากก็จะได้รสชาติที่มันจัดขึ้นนะครับ ผัดพริกแกงให้หอมก่อน เติมน้ำนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะปรุงแล้วนะครับปรุงรสนะ <coughs> ใส่ผงปรุงรสนะครับรสดีนะครับ ผงชูรสนะครับ น้ำปลานะฮะ รอน้ำเดือดนะครับ ขั้นตอนนี้นะฮะถ้าเป็นถ้าเป็นเนื้อสัตว์อย่างอื่นถ้าเป็นเนื้อไก่เนื้อ วัวเนื้อหมูเนี่ยเราต้องใส่ใส่เนื้อไว้ก่อนนะครับ แต่นี้เป็นวันนี้ทำเป็นเนื้อปลาดอลลี่เขาจะสุกง่ายนะผมจะใส่ทีหลังนะฮะเนื้อปลาดอลลี่นะฮะ เราจะใส่ผักไปก่อนนะครับ กระชายนะครับกระชายนะฮะ แล้วก็เติมผักลงไปเลยครับ มีข้าวโพดอ่อนมะเขือเปราะถั่วฝักยาวนะครับ พอน้ำเดือดนะครับ ผักสุกแล้วนะครับเราเช็คชิมดูนะครับปรุงรสชิมดูนะครับ เสร็จแล้วจะเติมเนื้อปลานะฮะ เป็นปลาดอลลี่นะครับปลาดอลลี่ ครับพอเนื้อปลาสุกนะฮะตามด้วยนะฮะใบกะเพรานะครับใบกะเพรา ใบมะกรูดนะครับ พริกไทยอ่อนนะครับ ได้แล้วครับแกงป่า ปลาดอลลี่นะฮะ แล้วก็จะตักเสิร์ฟนะฮะใส่ชามเลยนะครับ แต่งหน้านิดนิด ใบกะเพรานะครับ หอมเจียว ได้แล้วครับ แกงป่าปลาดอลลี่นะฮะ นะฮะ